สวัสดีค่ะเตอร์
สวัสดีครับ ตี้
ขยี
ยี
้
พุง
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านจิ้มจุ่มยักษ์วันนี้นะคะ
เย้
เป็นวันเกิดของคุณยายน้อยนะคะ วันที่หนึ่งเมษายน เดี๋ยวเราไปเข้าไปที่ร้านไปกินข้าวกันเลยค่ะ
เย้ไปกินจิ้มจุ่มกัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาวันเกิดคุณยายของเรานะคะ วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันเกิดยายน้อยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
อีกสิบวัน
ปิดเขาก็ปิดเสียงไปเองแหละ
ได้แล้วหนึ่งอย่าง อะไรเอ่ยที่อะไรครับ
เต้ คือคอหมูย่างครับ
ข้าวหมูย่างครับผม
น่ากินมาก
ทำไมไม่กินอ่ะ
น่ากินมาก
ทำไมไม่กิน
เออเพราะว่าไม่มีช้อน
จริงบรรยากาศร้านดีมากครับเตอร์ตี้ญี่ปุ่นวันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันว่าเราสั่งอะไรกันมาทานบ้างอืม
ตำปู
โอ้เดี๋ยวรออะไรนะครับ เดี๋ยวรออะไรพี่เตอร์รอรอจิ้มจุ่ม
รอจิ้ม รอจิ้มจุ่มค่ะ เซตใหญ่เลย
โอเค
กับทอดมันกุ้ง กับทอดมันกุ้ง
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารมาเกือบจะครบแล้วนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ลาบไข่มดแดงแล้วก็คอหมูย่างส้มตำยำถั่วพูค่ะ แล้วอะไรตี้
แล้วทอดมันกุ้งของเด็ดของผมนะครับ
โอ้อันใหญ่มาก
อืมยั่วๆอันใหญ่มาก เดี๋ยวลองชิมไปนะครับผม
นี่ค่ะคือชุดจิ้มจุ่มยักษ์ค่ะ
เมนูชื่อว่าทศกัณฐ์ครับ
โอ้ยักษ์มาก ๆ เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปทานกันครับผม
อ๋อ
มีหมู มีกุ้งนะครับ เต้าหู้ผักครบเลย อันนี้เดี๋ยวเราไปรอชิมกันครับผมเตามาแล้ว
นี่เตามาแล้วจ้า
อันนี้จะเป็นเตาจิ้มจุ่มนะครับวางเตาตรงไหนดีครับ
ครับผม โอ้นะครับ
นี่ค่ะป้าน้อยเตยเสร็จแล้ว
มาหัก เป็นเปิดเป็น
ป้า
นี
เอาหมาเอาห่มา
ของพี่อินเตอร์นี่พี่ทำเสร็จแล้ว
อันนี้พี่เตอให้พี่เขาทำกุหลาบให้ จะให้ยายนะคะ
อ่า
วันนี้วันเกิดยาย น่ารักมาก
อะไรตัวอะไรครับ
ได้หมาครับ
ให้หมาพุดเดิ้ลเย
นะคะแล้วก็มาให้อาหารปลากันค่ะ
้
นี่กล่องน่ารักมาก
ของน้องที่เป็นรูปอะไร
น่าจะเป็นรูปหมีนั่งอยู่นะครับ
น้องเตอเป็นรูปแบบบริก
เฟรดดี้
แบบบริก
มาเริ่มมากันแล้วครับทุกคน
จะเป็นจะเป็นปลาตัวเล็กๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะมันมืดแล้ว
นี่ครับตรงนี้มันเริ่มกินอยู่เอาบอมเทล่อเฉยๆให้พี่ให้เอามาเอามาเทล่อ
เริ่มมาเนี่ย
นู่นนู่น
อุ้ยแม่ตรงนี้ปลาตัวใหญ่มาก
ไหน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 รอเลยเทลงเยอะๆเลย
นี่ค่ะทุกคน เรามาให้อาหาร เอ้ยไม่ใช่ เรามากินของหวานกันนะคะ
สั่งอะไรครับวันนี้
เป็น white malt นะคะ เป็นโอวัลติน
โอนตินไว้
white malt
เฮ้ย เราต้องกินอันนี้ด้วยนะ
เป็นบิงซูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนนี่น่ากินมาก
อืม
อันนี้ต้องตัด
เตอร์ตี้ขยี้พุงจริงใช่ไหมครับ อร่อยไหมอร่อยทุกอย่างไหมวันนี้อาหาร
อร่อยมาก
ไหนแล้วขยี้พุงยัง อืมขยี้พุง
อืม
อืม
เตอร์ตี้ขยี้พุงวันนี้ใครเป็นคนตั้งอาร์ตี้เป็นคนตั้งอะพี่อินเตอร์ใช่ไหม
อ่า
เตอร์ตี้ขยี้พุง ขยี้พุงก็คือว่าแบบเราจะไปหาร้านอร่อยอร่อยทานกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู กับบรรยากาศดีๆใช่ไหมครับ
ใช่ ร้านอร่อย ร้านไหนอร่อย ร้านไหนดีเราจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ
Enjoy eating มาก
วันเกิดนะคะยาย Happy Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อืมวันนี้นะคะเราก็มีของขวัญเล็ก ๆ น้อยๆ มาให้ยายด้วยอ่ะตีมอบก่อน
อู้มา
มาคุณมอบก่อนเลย
โอเคค่ะ ก็ของขวัญของน้องเตยนะคะ ก็มีกุหลาบอันนี้นะคะ นี่ให้ยาย ให้ยายค่ะ
สั่น
แล้วก็ แล้วก็น้องเตยก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ น้องเตยอุ้ยน้องเตยก็มีรูปที่น้องเตยวาดให้ยายด้วย อันนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่น้องเตยทำด้วยใจ
ให้มาก่อน
จริงๆมันมีอีกรูปหนึ่งด้วย แต่ว่าน้องเตยเอารูปนี้ให้ยายนะคะ
อ่า
นี่ อันเนี้ยยายอะหนูเสริมอันนี้ให้ยายด้วยนะ
เสริมอะไร
ยายมีสร้อยทองคำ
เยี่ย
แล้วก็ปิ่นปักผมทองคำ
เอ้ยเยี่ย
นี่ดูสิยายมีปิ่นทองทองคำแล้วก็นี่มีทองคำตรงนี้ด้วย
สวยมากเลย
นี่แล้วก็น้องเตยนะคะ นี่อ่าโอเคของพี่เตยเสร็จแล้วของ
ของน้องที่ก็คือจะมีหมาตัวนี้นะคะมอบให้ยาย
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นรูปเหมือนกันนี้เอ่ออันนี้ครับ
อันนี้คือเขาถ่ายจาก
คนจริง
ถ่ายยายแล้วก็
ให้น้องอาร์ตี้ present สิคะของอาร์ตี้
อ่ะ present เลย
ก็คืออันนะคือผมถ่ายมาจากอุ้ยตกใจ ก็คือผมถ่ายอุ้ยมันไส้ขาดอ่ะ
ไม่แตกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยแล้วกันอ่ะ present ก่อน
เอา present ต่อไม่เป็นไร
ก็คือผมถ่ายรูปมาเมื่อเช้าลุงก็มาวาดตามครับ น่าจะเหมือนนะ
โชว์ดีๆสิลูกโชว์ดีๆขยายสิครับขยาย
อืม มันมันเป็นอย่างเงี้ยมาไม่รู้
โอเค อันนี้นะครับหน้า
เย่
ให้ยายดู
ยายเหมือนยายไหมเหมือนว่า
เออเหมือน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 
น่ารักมากเลย
เอาอวยพรยายอีกที
อ่า
ขอบคุณนะคร
ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงถูกหวยงวดหน้านะคะ
ับขอบคุณนะคะ ครับผมวันนี้ไม่ถูก
เพราะ
รางวัลที่
ก็งวดหน้า
งวดนี้เลย
หนึ่ง
ถูกงวดหน้าเนาะ
สิบหกล้านสามสิบล้านหกสิบล้านเอาอะไรก็ได้
อื ม
ขอให้เป็นหลักล้าน
เอ
อืม
Happy Birthday นะคะยาย มีความสุขมากแต่ว่าแข็งแรง
จ้า
อยู่จนไปหนูกับอาร์ตี้รับปริญญาเลย
อืม
โอเค Happy Birthday ค่ะวันเกิดยายวัน้ที่หนึ่งเมษายนอุ้ย
โอ ยเหยียบเหยียบ
วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ บ๊ายบาย Happy Birthday ค่ะยาย
บ๊ายบา ยจ้า
แล้วจุ๊บอะไรพี่อ่ะ จุ๊บทุกคน
อืมไปไปพอละ
อ๋ออ๋อตี้ครับผม วันนี้เตอร์
ตา
ตีขยี
ขยี
ขยี
้
้
้
พุงขอลาไปก่อนนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้
กิ้ง
กุ้งกิ้
งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้ง
งกุ้ง
ให้พวกเราด้วย
กุ้งด้วยนะ
กิ้ง
นะคะ
ครับ
และอย่าลืมติดตามนะคะว่า ร้านต่อไปที่เราจะไปกินเนี่ยจะเป็นร้านอะไร บ๊ายบาย
แล้วของอร่อยที่เราแนะนำจะคืออะไรครับ
ร้านไหนรถเยอะๆเราจะไปร้านนั้นอีก
ไปเจอกันคลิปหน้าครับ